เย่เฉินตะลุยแดนมังกร หัวมังกร By Double Circle บทที่ 4518 คำพูดของเย่เฉินทำให้หลิวเจียหุยกลับมารู้สึกได้ทันที เขาดีใจมาก ตื่นเต้นจนร่างกายสั่นเล็กน้อยแล้วเขาก็โพล่งออกมาอย่างตื่นเต้นว่าคุณเย่ดูที่คุณพูดสิ คุณอาศัยอยู่ในบ้านของฉัน ตกลงกันนานแล้วไม่ใช่เหรอ ถ้าคุณต้องการก็ไม่มีชี้ให้เห็นถึงการมีชีวิตอยู่ตลอดไป น่าสงสัย เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยว่านายหลิวสุภาพเกินไปจริงๆ หลังจากที่เขาพูดจบ เขาหันกลับมามองหลิวหมานเซียง ที่ตกใจและตกตะลึง และพูดว่าคุณหมานเซียง ฉันจะยังคงไปกับรถของคุณตกลงไหม หลิวหมานเซียงไม่สามารถแยกแยะสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในตอนนี้ ดังนั้นเธอจึงดูเฉื่อยชาเล็กน้อย เมื่อเห็นว่าหลิวหมานเซียงไม่ได้พูด หลิวเจียหุยก็รีบกล่าวว่าหมานเซียง คุณเย่กำลังคุยกับคุณทำไมคุณไม่ตอบ หลิวหมานเซียงกลับมารู้สึกตัวอีกครั้ง และลูบผมระหว่างขมับด้วยความตื่นตระหนกเล็กน้อย และพูดกับเย่เฉินเอาล่ะ เย่เฉินพยักหน้าแล้วหันไปหาว่านโพจุน และพูดว่าโพจุน ฉันไปก่อนนะ ปล่อยให้คุณอยู่ที่นี่ ว่านโพจุนปรบมือ และพูดว่าโอเค คุณเย่ ลูกน้องของคุณจะทำงานได้ดีในภายหลัง เย่เฉินหันไปมอง หงหยวนซานอีกครั้ง และพูดเบาๆว่าอาจารย์หงฉันจะไป คุณต้องการออกแถลงการณ์หรือไม่ หงหยวนซานที่กำลังคุกเข่าอยู่บนพื้น รีบเอนตัวลง และพูดด้วยความเคารพโดยไม่เงยหน้าขึ้นไล่ในเยอออกไป เย่เฉินโบกมือของเขาว่าสิ่งที่คุณทำมันผิด ฉันบอกคุณแล้วว่าต้องทำอย่างไร ร่างกายของหงหยวนซานสั่น และเขาก็รีบเห่าสองสามครั้งว่าหวังว่าหลง เย่เฉินพยักหน้าว่าคุณหง รู้เรื่องปัจจุบันดีจริงดีจริงดูเหมือนว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณจะเข้าสู่ตำแหน่งของวันนี้ เมื่อเห็นว่าเย่เฉินกำลังจะจากไป อาจารย์หลินซึ่งคุกเข่าอยู่บนพื้น เรียกความกล้าออกมา และโพล่งออกมาว่าคุณเย่ ฉันกล้าที่จะขออนุญาตคุณให้กลับไปที่วังว่าหลงฉันต้องอยู่ที่นี่เพื่อวังว่าหลงจงรักภักดี อย่าละเมิดระเบียบใดๆของวังว่าหลงอีก เย่เฉินเหลือบมองเขา และพูดเบาๆว่าคุณเต็มใจที่จะล้ม และช่วยจักรพรรดิในการล่วงละเมิด ฉันไม่คิดว่าฉันได้สอนบทเรียนให้คุณต่อหน้าวังว่าหลง มันเป็นความโปรดปรานของคุณนอกกฎหมาย คุณจะได้รับอนุญาตให้กลับไปที่วังว่าหลง ได้อย่างไรล่ะ อาจารย์หลินก้มหน้าด้วยความอับอาย ไม่รู้จะพูดอะไรอยู่พักหนึ่ง เย่เฉินจำบางสิ่งได้ และกล่าวว่าก็เกิดขึ้นแล้วที่คุณ และเด็กๆหงสระเอมินกลุ่มนี้กำลังจะไปซีเรียเพื่อให้ความช่วยเหลือ และก่อสร้าง และคุณเป็นอาจารย์ของพวกเขา คราวนี้คุณจะยังคงเป็นวินัยของพวกเขาต่อไป และคนกลุ่มนี้จะถูกลงโทษดูแลฉันอย่างดี ถ้าคุณทำได้ดีพอ คุณสามารถพิจารณาให้คุณกลับไปที่ลำดับวังว่าหลงได้ อาจารย์หลินกล่าวอย่างขอบคุณขอบคุณคุณเย่ ขอบคุณคุณเย่ เย่เฉินไม่มองเขาอีก และพูดกับหลิวหมานเซียงว่าคุณหมานเซียง ได้โปรด หลิวหมานเซียง พยักหน้าอย่างประมาแล้วเดินตามเย่เฉิน ออกไป หลิวเจียหุยเดินตามหลังทั้งสองคน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่ตื่นเต้น แม้ว่าเขาจะยังไม่รู้ว่าตัวตนของเย่เฉิน คืออะไร แต่เขามีความสุขแล้วเมื่อเห็นเย่เฉิน และลูกสาวของเขาเดินเข้ามาใกล้ ก่อนหน้านั้นเขาแค่อยากให้ลูกสาวของเขาเป็นแครอทที่ดึงดูดลา แต่ตอนนี้ในสายตาของเขาเย่เฉินไม่ใช่ลาอีกต่อไป แต่เป็นซุปเปอร์บอสที่เหมือนเทพเจ้าที่สืบเชื้อสายมาจากโลก และร่างกายของเขาเต็มไปด้วยลมหายใจของชายผู้แข็งแกร่ง ตอนนี้เขารอไม่ไหวแล้วที่เย่เฉินจะคว้าหลิวหมานเซียง และกัดแครอทตราบใดที่เขากลืนแครอทลงไป เขาจะมีผู้สนับสนุนในอนาคตจริงๆ แท้จริงแล้ว เหล่ากาแฟรวยมากบนเกาะฮ่องกง แต่เขาไม่ใช่นักแสดงชั้นนำ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ เขาก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจในหัวใจในที่นี้บนเกาะฮ่องกง ถ้าคุณอยากอยู่บนจุดสูงสุด คุณต้องไม่เพียงแต่มีเงินเท่านั้น แต่ยังมีศักดิ์ศรีด้วย ถ้าคุณมีแต่เงิน และไม่มีอำนาจเพียงพอ คุณมักจะนำมาซึ่งภัยพิบัติ บทที่ 4519 มันเหมือนกับว่าตระกูลหลี่เป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดบนเกาะฮ่องกงในตอนนั้น มีอำนาจมาก แต่ก็ยังมีคนกล้าที่จะลักพาตัวลูกชายคนโตของพวกเขา ฉันก็เหมือนกัน แม้ว่าตอนนี้ฉันกำลังจะกลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดบนเกาะฮ่องกง แต่ฉันก็ยังไม่ได้รับอิทธิพลจากคนอย่าง หงหยวนซาน อย่างแน่นอน
ถ้าหงหยวนซานต้องการต่อสู้กับฉัน ฉันก็ยังกลัวอยู่ และฉันสามารถหาคนที่จะสงบศึกด้วยเท่านั้น หรือใช้เงินเพื่อจัดการเรื่องต่างๆได้ เหมือนกับตอนที่ฉันมาที่นี่ครั้งแรกในวันนี้ ฉันทำได้แค่กัดฟัน และสัญญาว่าจะให้เงิน5 ล้านดอลลาร์แก่หงหยวนซาน และพาลูกสาวของฉันไป แต่ หลานของเขายั่วยุลูกสาวของฉัน แต่ฉันต้องจ่ายค่าตอบแทนให้เขา5 ล้านเหรียญ นี่เป็นข้อเสียเปรียบที่ใหญ่ที่สุดของการมีเงินเพียงอย่างเดียว แต่ไม่มีความยิ่งใหญ่ ถ้าฉันสามารถมีผู้สนับสนุนอย่างเย่เฉินได้ มันจะแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เย่เฉินนี่เป็นตัวตนแบบไหนกันนะ เขาเป็นเจ้าของที่แท้จริงของวังว่านหลงทั้งหมด หากคุณมีความสัมพันธ์กับเขา เป็นการดีที่สุดที่จะทำให้เขาเป็นแฟนของหมานเซียงแล้วฉันจะเดินไปที่เกาะฮ่องกง หรือไม่ ฉันเกรงว่าไม่ใช่แค่เกาะฮ่องกงเท่านั้น ฉันเดินไปรอบโลกได้ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ หลิวเจียฮุ่ยก็ตื่นเต้นไม่แพ้กัน นอกประตูอินสอสระเอปอคลับ นอกจากรถเทสลาของหลิวหมานเซียงแล้ว ยังมีโรลรอยอีกหลายแห่ง ซึ่งสองคันเป็นรถยนต์ของหลิวเจียฮุ่ยและผู้ติดตามของเขา ผู้ติดตามของเขายังคงรออยู่ที่ด้านข้างรถในเวลานี้ เมื่อเห็นเขาออกมา เขาก็กล่าวด้วยความเคารพทันที อาจารย์ คุณหนู ไอ้สารเลว หลิวเจียหุยหันหน้าไปทันที และดุหลายคนว่าทำไมคุณไม่ทักทายคุณเย่ล่ะ หลายคนตกใจ และรีบพูดกับเย่เฉินอย่างรวดเร็วด้วยความเคารพสวัสดี คุณเย่ เย่เฉินคิดว่ามันตลก แต่เขาพยักหน้าตอบอย่างสุภาพ ในเวลานี้ หลิวเจียฮุ่ยพูดกับเย่เฉิน ด้วยใบหน้าที่ประจบสอพลอว่าคุณเย่ เนื่องจากคุณต้องการใช้รถของหมานเซียง ฉันจะไม่ตามคุณไปทำให้เกิดปัญหา เมื่อเห็นรูปลักษณ์ที่ประจบสอพลอของพ่อของเธอ หลิวหมานเซียงก็มีความคิดเห็นอยู่ในใจ แต่มันไม่ง่ายเลยที่จะแสดงออกมา ดังนั้น เธอจึงมอบกุญแจรถให้เย่เฉิน และพูดว่าคุณเย่ มาขับรถดีๆหน่อยเถอะ ฉันเหนื่อยนิดหน่อย และอาจขับรถไม่ได้ หลิวหมานเซียง ไม่ได้ตั้งใจจะอ่อนแอ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ทำให้เธอประหม่าเกินไป อัตราการเต้นของหัวใจของเธอยังคงเร็วมาก และร่างกายของเธออ่อนแอเล็กน้อย ดังนั้นเธอจึงไม่กล้าขับรถจริงๆ เย่เฉินเข้าใจสถานการณ์ของเธอเป็นอย่างดี และหยิบกุญแจรถ หลิวเจียหุยพูดอย่างไม่คาดฝันว่ามานเซียง เจ้าตะโกนใส่นายเย่ได้ยังไง อย่าลืมว่านายเย่เป็นแขกผู้มีเกียรติของครอบครัวเรา เย่เฉินกล่าวทันทีว่าคุณหลิวอย่าเอาเรื่องเล็กน้อยนี้มาเกี่ยวข้องเลย เมื่อเห็นว่าเย่เฉินดูเหมือนจะปกป้อง หลิวหมานเซียง หลิวเจียฮุ่ยก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มทันที และพูดอย่างมีความสุขใช่ ใช่ ใช่ คุณเย่ สิ่งที่คุณวิพากษ์วิจารณ์นั้นถูกต้อง มันเป็นความผิดของฉัน และมันเป็นความผิดของฉัน หลังจากที่เขาพูดจบ เขาก็รีบพูดกับลูกสาวของเขาว่าหมานเซียง มันเป็นพ่อของฉันที่ผิดในตอนนี้ คุณต้องไม่มีความรู้เท่าพ่อของฉัน ถ้าคุณเหนื่อย พักผ่อนในนักบินร่วม และนายเย่จะดูแลคุณอย่างดีอย่างแน่นอน หลิวหมานเซียงไม่ชอบหน้าพ่อของเขามากนัก ดังนั้นเขาจึงเดินไปที่รถโดยไม่หันกลับมามอง เปิดประตูรถและเข้าไปในนักบินร่วม เย่เฉินมองไปที่หลิวเจียหุยและกล่าวว่าคุณหลิวเราไปกันก่อน โอเค หลิวเจียหุยพูดด้วยรอยยิ้มคุณเย่ ไปก่อนนะ เย่เฉินนั่งอยู่ในรถเทสลา และทันทีที่เขาสตาร์ทรถ หลิวหมานเซียงก็มองมาที่เขา และถามอย่างจริงจังว่าเย่เฉิน นี่คุณเป็นใครกันแน่